รู้ไหมครับว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่หลาย ๆ อย่างบนโลกเนี่ยมักจะมีจุดเริ่มต้นมาจากจุดเล็ก ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ วันนี้มีเรื่องราวสุดทึ่งเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ธุรการในโรงเรียนคนหนึ่งที่พลิกบทบาทตัวเองจนกลายมาเป็นหนึ่งในสถาปนิกคลาวด์คนสำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ตอนที่คุณณัฐปภัสร์ ปริยาภัสร์ได้รับรางวัล เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนยอดเยี่ยม หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห นี่คือจุดสูงสุดของอาชีพแล้วล่ะ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับเธอคนนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ จากเจ้าหน้าที่ธุรการในโรงเรียนคนหนึ่งเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นคนที่วางรากฐานระบบดิจิทัลระดับประเทศได้ยังไง เส้นทางของเธอเป็นมายังไง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนักนวัตกรรมเจ้าของรางวัล ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาจากห้องแลบหรูๆหรือทฤษฎีที่ซับซ้อนเลยนะครับ แต่มันมาจากความท้าทายจริง ๆ ในที่ทำงานของเธอนี่แหละครับ อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่าต้องบริหารงานธุรการให้โรงเรียนเล็ก ๆ ถึง สาม แห่งพร้อม ๆ กัน แล้วแต่ละที่ก็ขาดแคลนทรัพยากร เอกสารก็กองสุมกันแบบซับซ้อนไม่ได้มีระบบอะไรเลย แถมยังไม่มีระบบดิจิตอลที่เป็นศูนย์กลางอีก แต่โจทย์ก็คือต้องบริการทุกโรงเรียนให้มันยุติธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด โอ้โห แค่คิดก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ นี่คือปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย แต่แทนที่จะยอมแพ้กับปัญหานี้นะครับ เธอกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลย คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสะพานดิจิตอลขึ้นมาเอง และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด เธอก็เลยตั้งสิ่งที่เรียกว่า ELSE Studio ขึ้นมาครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ธรรมดานะครับ แต่มันคือศูนย์การนวัตกรรมเสมือนจริงเลย ที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องงานธุรการโดยเฉพาะ ที่สำคัญคือมันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานครับ เป็นตัวกลางที่เชื่อมโรงเรียน เทคโนโลยี แล้วก็ชุมชนเข้าไว้ด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหัวใจสำคัญของ ELSE Studio เนี่ยมันตั้งอยู่บนหลักการ สาม ข้อง่ายๆเลยครับ หนึ่ง คือต้องมีความเป็นอิสระ คือไม่ขึ้นตรงกับโรงเรียนไหนเป็นพิเศษ จะได้ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างเป็นกลาง สอง คือประสิทธิภาพ ต้องลดขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนออกไปให้หมด แล้วทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น และ สาม คือความเป็นธรรม ทุกโรงเรียนต้องได้รับบริการ แล้วก็ทรัพยากรที่เท่าเทียมกัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ระบบนี้มันยั่งยืน เอาละครับ จากการแก้ปัญหาในระดับโรงเรียน ตอนนี้เราจะขยับสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะเธอกระโดดจากเวทีนั้น ไปสู่เวทีระดับชาติเลยครับ คือการเข้าไปจัดการกับระบบของยักษ์ใหญ่ทางดิจิทัล โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย อยากจะให้เข้าใจคำคำหนึ่งก่อนครับ คือคำว่า Super Admin คำนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตำแหน่งผู้ดูแลระบบทั่วไปนะครับ แต่มันคือคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบ ในระดับที่สูงสุดที่สุด มีอำนาจในการออกแบบโครงสร้างทั้งหมดได้เลย พูดง่ายๆก็คือ คนที่ถือกุญแจ master ของอาณาจักรดิจิทัลทั้งหมดนั่นเองครับ มีคำเปรียบเทียบอันนึงที่ผมว่ามันเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าระบบคลาวด์เปรียบเหมือนโครงข่ายไฟฟ้าของทั้งประเทศ Super Admin ก็คือวิศวกรไฟฟ้าคนแรกที่เข้ามาวางผังวงจรทั้งหมด แล้วก็ติดตั้งสวิตช์ควบคุมอันใหญ่ที่สุด ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของไทย ยังไม่มีใครเข้าไปจัดการแบบจริง ๆ จังๆเลย การเป็น Super Admin ก็เหมือนกับการเป็นวิศวกรคนแรก ที่เข้าไปวางระบบไฟฟ้าให้กับคนทั้งประเทศนั่นแหละครับ เส้นทางของเธอเนี่ยมันมีวิวัฒนาการเป็น สาม step หลักๆ เลยครับ ช่วงแรกคือการบุกเบิก เธอเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรก ๆ เลยนะครับ ที่ได้สิทธิ์เป็น root admin ของทั้ง Google Microsoft และก็ Apple ในวงการการศึกษาของไทย พอเข้าไปแล้วก็ถึงช่วงที่ สอง คือการค้นพบ เธอไปเจอช่องโหว่ที่อันตรายมาก คือทรัพยากรส่วนกลางกำลังถูกดึงไปใช้แบบไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายมหาศาลได้เลย และนั่นก็นำมาสู่ช่วงที่ สาม ครับ คือการปฏิรูป เธอตัดสินใจครั้งใหญ่คือปรับโครงสร้างสถาปัตยกรรมใหม่หมดเลย รวบอำนาจการควบคุมมาไว้ที่ศูนย์กลาง เพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็สร้างเสถียรภาพให้กับระบบครับ แล้วผลที่ได้จากการปฏิรูปครั้งใหญ่นั้นคืออะไร ก็คือการสร้างแกนกลางของระบบที่มันแข็งแรงมากๆครับ คือมีทั้งเสถียรภาพ ความโปร่งใส แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตดิจิทัลเลย และทั้งหมดนี้แหละครับ คือบทพิสูจน์ของโมเดลที่มันสร้างแรงบันดาลใจมากๆ ที่ว่าบ้านไม่รวยก็เปิดได้ มันแสดงให้เราเห็นเลยครับว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเงินทุนมหาศาลหรือเปล่า แต่มันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ และความกล้าที่จะลุกขึ้นมาสร้างระบบที่มันโปร่งใสและเป็นธรรมครับ พอโครงสร้างพื้นฐานมันนิ่งแล้วเนี่ย เธอก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ แต่เธอยกระดับความคิดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือไปสู่การตั้งคำถามเชิงปรัชญาเลยว่า แล้วเราในฐานะมนุษย์จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ยังไงให้ดีที่สุด ซึ่งปรัชญาของเธอเนี่ยนะครับ ที่มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ เอ ไอ ไปแบบพลิกฝ่ามือเลย เธอบอกว่า เอ ไอ ไม่ใช่เครื่องมือที่อ่านคู่มือแล้วก็จบ แต่มันคือบทสนทนาที่มีชีวิต แล้วก็ให้ภาพว่ามนุษย์คือผู้กำกับ ส่วน เอ ไอ คือผู้แสดงร่วม ไม่ใช่ลูกน้องนะครับ แต่เป็นนักแสดงร่วมกันเลย ดูตารางนี้แล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ว่าเราจะเลือกทางไหน จะมอง เอ ไอ เป็นเหมือนไมโครเวฟที่แค่กดปุ่ม แล้วก็รอรับผลลัพธ์สำเร็จรูป หรือจะมองมันเป็นนักแสดงร่วมที่เราในฐานะผู้กำกับ ต้องทำความเข้าใจ ต้องเขียนบท แล้วก็ต้องดึงศักยภาพสูงสุดของเขาออกมาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมร่วมกัน ทีนี้จากปรัชญาสวยๆจะทำให้มันใช้ได้จริงได้ยังไง เธอก็วางกรอบการทำงาน เจ็ด ขั้นตอนขึ้นมาครับ เพื่อเป็นเหมือนคู่มือ เอ ไอ ที่มีชีวิต ที่จะเปลี่ยนแนวคิดที่ลึกซึ้งพวกนั้น ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และเอาไปลงมือทำได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเป้าหมาย การรู้ขอบเขต การสร้างคลังคำสั่ง ไปจนถึงการมีแผนฉุกเฉินเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของเรื่องราวนี้กันแล้วครับ ซึ่งมันคือบทสรุปและวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของปรัชญาการใช้เทคโนโลยีของเธอ และเป็นมรดกที่เธอได้สร้างทิ้งไว้ให้กับพวกเราครับ มาถึง keyword ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือคำว่า ผู้ออกแบบความหมาย หรือ the meaning designer นี่คือวิวัฒนาการขั้นกว่าของคำว่าผู้ใช้หรือ user ทั่วไปนะครับ เพราะผู้ออกแบบความหมายไม่ใช่แค่คนที่ใช้เทคโนโลยีเป็น แต่คือคนที่สามารถออกแบบให้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ของปรัชญา และคุณค่าของตัวเองได้อย่างลงตัว เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มันเป็นของเราจริง ๆ ตารางนี้มันน่าสนใจมากนะครับ มันชวนให้เรากลับมามองตัวเองว่า เอ๊ะแล้วเราล่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยีแบบไหนกันแน่ เป็นเหมือนผู้โดยสารแท็กซี่ที่แค่บอกปลายทาง แล้วก็รอให้เขาพาไปส่ง หรือเป็นเหมือนนักวางผังเมืองที่ลงมือออกแบบเส้นทาง ออกแบบอนาคตด้วยเทคโนโลยีในมือของเราเอง ถ้าจะให้สรุปมรดกที่เธอมอบไว้ให้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องใหญ่ ๆ อยู่ สี่ เรื่องด้วยกันครับ คือการบุกเบิกการบริหารจัดการคลาวด์เพื่อการศึกษาไทย การพิสูจน์ให้เห็นว่าโมเดลบ้านไม่รวยก็เปิดได้มันเป็นไปได้จริง การวางรากฐานนโยบาย เอ ไอ ที่มีหัวใจที่มองไปข้างหน้ามากๆ และสุดท้ายคือการมอบแนวคิดผู้ออกแบบความหมายให้โลกได้รู้จักครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ไว้ให้เราทุกคนว่า ถ้าคนธรรมดาคนหนึ่ง สามารถลุกขึ้นมาออกแบบความเป็นจริงดิจิทัลใหม่ๆ ให้กับชุมชนของตัวเองได้ขนาดนี้ แล้วอนาคตที่แต่ละคนจะร่วมกันออกแบบล่ะครับ มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร